ผมเสาหลักคางุระแดนนะคะ แล้ววันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ และตอนซึ่งนะฮะมีคนบอกว่าขอลิงก์ add on ซึ่งมี <laughs> ใจเกเร <laughs> ฮะก็มันมีการแจ้งเตือนว่า ขอลิงก์ add on เรานะ เราแค่เราเดี๋ยวจะทำผมตอบเขาไปแล้วนะว่า ผมจะทำคลิปสอนให้ แล้วคืออะวันเนี้ย คือผมไม่มีลิงก์ไงมันอยู่ในไอตรง Add on for minecraft อะ เข้าไปที่ Add on for minecraft แต่อาจแต่มันมีเสียงรบกวนนะทุกคนมันอาจจะมีเสียงรบกวน ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ฮะทุกคน เราฮะต้องค้นหาฮะ คำว่า morph นะฮะ ซึ่งถ้าใครพิมพ์คำว่า morph ไม่เป็นนะฮะทุกคน ถ้าใครพิมพ์คำว่า morph ไม่เป็นก็ S O R H P ไม่ใช่สิ P มา
รสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์
โฆษณาอีกละ
รสชาติที่ละมุน
โอเคไม่ใช่ผมพิมพ์ผิดนะฮะ ก็คือพอดีมันก็คือมันต้องพิมพ์แบบนี้ มั้งนะทุกคน เอานั้นย้ำนะว่ามั้งนะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ผิดผิดผิดถูกถูกก่อนนะฮะ ใช่ไม่ใช่ อ่า ไม่น่าใช่ทุกคน ไหนลอง อาร์ พี ซิทุกคน ไม่ก็ไม่ใช่ อาร์ พี ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ถ้าผมพิมพ์
รสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์
โอ้ อีกแล้วก็จะโอเคฮะ เมื่อกี้ฮะ ผมรู้แล้วว่ามันต้องพิมพ์ยังไง เนี่ยก็ M O R แล้วก็ P แล้วก็ H พิมพ์ไป แล้วก็โฆษณา โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะ แล้วเราก็กดไปตรงนี้นะฮะ ตรงไอไอตรงนี้เลยที่มันเป็นรูปแบบนี้ฮะ ซึ่งมันเป็นของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะทุกคนที่ผมแปลงร่างได้เนี่ย เป็น Gold Squid เป็นเอ่อ Exuto ฮะ แล้วก็เป็น Ghost นะ หรือแพะนั่นแหละ ไม่ใช่ Ghost ที่เป็นวิญญาณ มันก็จะมีเยอะเลยนะ ก็ เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้แล้วกันนะฮะ แอป Add on for minecraft แล้วก็ search คำว่า M O R P H แล้วผมก็จะเขียนไว้นะ เผื่อใครไม่รู้นะ ก็ดูใต้ล่างได้นะ หรือดูใต้ล่างคอมเมนต์นะ ก็ทำตามสัญญา เราจะทำก็แค่นี้แหละทุกคน เราก็กด Open ไปนะ แล้วมันจะเข้า Minecraft นี่คือผมโหลดไปแล้วไง โอเค แค่นี้นะ